สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเดี๋ยวเรามาตามสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรก็ดูคำเตือนกันสักนิดครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิด นะครับ ก็ ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ โอเค นะครับ จากสูตรที่เราทำมานะครับสูตรล่างนะครับ ก็ทำมาครบทุกสูตรแล้วครับชุดเต็มแต้ม มาครบสองตัวล่างนะครับ คลิปนี้ ก็ใกล้วันละก็จะมาสรุปให้นะครับตัดตัวเลขแล้วก็สรุปให้นะครับ สรุปสองตัวล่างนะครับ ก็จะมีนะครับ สรุป กลางงวดวันที่ สิบหก ทับสองทับ หกเก้านะครับ ตัวเลข ทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่เรา คัดจาก คัดจาก ตรงนี้นะครับ คัดจากแต้มมานะครับชนกับ มาครบสองตัวล่างนะครับเราจะคัดดึงออกมาก่อนนะครับเราจะดึงออกมา เราค่อยมาตัดนะครับ ก็จะมีนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งแปดสองสาม สองสี่ สองห้า สองเจ็ด สามสี่ สามหก สามแปด สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด ห้าหก หกเจ็ด หกแปด โอเคนะครับ ตัวเลข ที่เราจะสรุปนะครับเราดึงออกมาหมดแล้วครับถึงตัวชนนะครับ สิบเก้าชุดนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาตัดนะครับ มาตัดด้วยเลข ตัดด้วย เลขดับของเรานะครับ จะเป็นเลขสองนะครับ ตัดดับด้วยสอง ตัด ดับที่สอง นะครับ เราจะตัดดับที่สองนะครับ ตัวนี้เราจะตัดออกนะครับ ที่มีเลขสองนะครับ ที่มีเลขสองเราจะตัดออกทั้งหมดนะครับ โอเค หนึ่ง ตัดออกหนึ่ง สองสามสี่ห้าตัดได้ห้าตัวแล้วครับ แล้วก็จะมีเลขอ่า เลขเด่นของเรานะครับ เลขเด่นเรียกว่าเลขเด่นนะครับ ตัวเด่นนะครับ เลขเด่นก็จะมีแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งและสองนะครับ เราก็จะตัดอีกทีนะครับตัวไหนที่ไม่มีแปดมีเก้ามีศูนย์และหนึ่ง สองประมาณนี้ครับ ส่วนตัวนี้มีหนึ่ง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 แล้วก็มีหนึ่งและมีแปดนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ไม่มีสามมีสี่เลยครับตัดออก นะครับ ตัวนี้สามหก ก็ไม่มีในนี้นะครับสามหกก็ตัดออกนะครับ สามแปดมีแปดนะครับสี่ห้า ไม่มีสี่มีห้านะครับตัวนี้นะครับ สี่เจ็ด ในนี้ก็ไม่มีครับ สี่แปดมีแปดครับห้าหก ในนี้ไม่มีครับ หกเจ็ด ในนี้ก็ไม่มีครับ หกแปดมีแปดนะครับมีแปดตรงนี้นะครับ ก็จะเหลือนะครับ ก็จะเหลือที่เราจะสรุปนะครับที่เราจะสรุปนะครับก็จะประมาณนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับ หก เจ็ดแปดนะครับ เต็มสีให้นะครับตัวเลข ที่ เราสรุปงวดนี้นะครับคือเราตัด คือเราตัดแล้วนะครับ ตัดตัวดับ ตัด ด้วย เลขเด่นนะครับ นะครับตัวนี้ คือตัดเลขดับตัวนี้นะครับเลขดับ เลขที่มันดับตัวนี้นะครับ ส่วนเลขเด่น ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็ โอเคนะครับ ก็ให้ทุกท่านไปนำไป พิจารณาดูนะครับว่า ตัวเลขที่สรุปให้ โดนใจท่านไหมนะครับถ้าไม่โดนใจก็ ดูแล้วก็ผ่านไปนะครับ ก็หรือทุกท่านก็นำสามารถนำไปเปรียบเทียบกับช่องอื่นได้นะครับเพราะ ช่อง เกี่ยวกับตัวเลขนี่เยอะมากนะครับเยอะมาก ท่านเสิร์ชดูไล่ดูนะครับ ก็ เป็นหนึ่ง หนึ่งช่องนะครับที่ฝากไว้ให้พิจารณานะครับฝากไว้ให้พิจารณาดูนะครับว่าตัวเลข อ่ามันจะมา ตามเป้าเราไหมนะครับเพราะว่าถ้าทุกสูตรนะครับถ้าทุกสูตรตั้งแต่ต้นมานะครับ ถ้าทุกสูตรนะครับ เดินมานะครับถ้าทุกสูตรเดินมาก็จะ เดินมาทุกสูตรไม่ว่าจะสูตรต้นสูตร แต้มสูตรครบสอง ถ้าพร้อมใจกันเดินนะครับตัวเลขมันก็จะออกมา ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็ ขอให้เดินนะครับขอให้เดินให้เรานะครับสูตรตัวเลขนะครับ งวดวันที่ สิบหกเดือนสองนะครับ ก็ฝาก ไว้ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ สรุปไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับเฮงๆปังๆกันนะครับ ก็ไว้เจอกัน หลังออกอีกทีนะครับว่าสรุปแล้วมันจะมาตามเป้าเราไหมนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่าน โชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ